สวัสดีครับผมสวัสดี พี่ๆนะครับเพื่อนๆทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับแล้วก็ พี่น้องทางฝั่งสปปลาวนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ สิบเก้า นะครับเดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม สำหรับแนวทางลาวพัฒนาล่าสุดนะครับพี่ๆเนาะของเราก็ไม่มานะครับพี่ๆ ในเลขตารางนี้ก็ ขาดเลขสี่กับเลขเจ็ดเนาะ เลขเก้ามีเลขห้ามีนะครับ ผลที่ออกนะครับเลขชุดหกตัว สาม แปด สี่ ห้า เจ็ด เก้า นะครับ สาม แปด เลขล่างชุดหกตัว สี่ ห้า เลขล่างชุดสี่ตัว สามตัว ห้า เจ็ด เก้า นะครับพี่ๆเนาะ ของเราก็ให้หกเก้าอยู่เนาะเข้ามา เข้ามาเจ็ดเก้านะครับนี่ก็ให้หกห้าเนาะ หกห้า สองห้าเข้ามาสี่ห้านะครับ ก็ <coughs> หลุดนะครับพี่ๆเนาะเลขเด่นเนี่ยมาแค่เลขห้า เลขเก้าเนาะตารางนะครับ ส่วนแนวทางในวันที่ สิบเก้า นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกแนวทางตัวเลขนะครับ แอดทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขนะครับแล้วค่อยติดตามเนาะในช่วงนี้แนวทางผมก็ เดินไม่ดีนะครับพี่ๆก็ต้องขออภัยพี่ๆที่ติดตามด้วยนะครับ ผมให้ไปที่เลขสี่นะครับ เลขห้า เลขหนึ่ง เลขสาม เลขเจ็ด เลขแปดนะครับ เด่นนะครับ เด่นก็จะเป็นที่ เลขห้าเนาะนะครับกับเลขสี่นะครับแนวทางวันพุธเนาะเด่นห้าเด่นสี่ ตัวประกบคู่นะครับก็จะมี สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ แปด ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า เจ็ดนะครับ สามตัวนะครับพี่ๆ สี่ ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สามนะครับ นะครับ ตัวเน้นตัวเจาะเนาะก็จะเป็น สี่ สาม กับ สี่ แปด แล้วก็ ห้า หนึ่ง สายวิ่งสายลูดนะครับ ในวันพุธนะครับห้ากับสี่ผมให้ไปที่เลขสี่เนาะก็ยังชื่นชอบเลขสี่นะครับพี่ๆในงวดล่าสุดนั้นเขาก็มา มาสี่ห้าเนาะ นะครับ นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับพี่ๆน้องสำหรับลาวพัฒนาวันพุธที่ สิบเก้า นะครับเดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมติดตามในคลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับผมสวัสดีครับ